น้อยได้แล้วเก่งมากเลย นี่เด้อ นี่นี่นี่ แน่โอ้เพิ่นดีใจไหมเพิ่นได้ลูกขึ้น นะ กำลังใจหลาย โอ้เพิ่นห่วงลูกเพิ่น เออนะลูกเพิ่นน้อยๆนะ มุดทอเนี่ยนะดักซอยเหลือเด็กน้อยน้ำใจงามขนาดเลย
เอออะไร
เออขอบคุณหลายๆลูกเอ้ย นี่มันแพงลูกมันนะเฮาใกล้ลูกเพิ่นนี่เพิ่นนะเพิ่นสิอ้าปากค่ะนั่นเลยแหม เออเนาะ บ่เฮ็ดหยังดอกจ้าเบิ่งซื่อๆจ้ะ เกือบไม่รอดแล้วลูกเอ้ย
แพงเพิ่น
เออเฮาก็ยังแพงลูกเฮา นี่โอ้นั่นตัวนี้ว่าตัวตกเมื่อกี้
ดอกแมน
แม่นตัวนี้แหละ
เออเออ
นักเปียกมาล็อกมาแลกกันเด้ นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่ง เพิ่นเปียกอยู่นะมาล็อกมาแลกตัวนี้ ตัวนี้นะเมื่อกี้ที่ว่าเพิ่นตกท่อตัวนี้จ้ะ เออเนาะ เนี่ย เพิ่นตกท่อตัวนี้เมื่อกี้ เอาปลอดภัยแล้วค่ะ
ตกต่อ
สามโตผู้นะ นี่ เป็นไงคะ
เจ้าซอยได้หมด
โอ้เออซอยได้แล้วรอดแล้วลูก คลิปนี้ขออนุญาตจบสมิเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามนะ กดไลค์ในเด้อจ้า
เออ